สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งความรักช่วงวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ส่งผลกระทบนะครับอย่างไรกับคนราศีมีนบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนแห่ง ความรักช่วงวาเลนไทน์กันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมนะครับ การโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับ มีแค่สามดวงเท่านั้นเองในการโคจรนะครับ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ศุกร์ และก็อังคารนะครับ ตามลำดับเนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับ ภพลาภะเนาะ ได้ตำแหน่งนิจเนาะ ในรอบ สิบสอง ปีเนี่ย มีดีมีเสียนะครับ อยู่ในตำแหน่ง นิจเนี่ยนะครับ อ่อนด้อย หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่มีศักยภาพในการคว้าโชคลาภหรือโอกาส โอกาสมาในลักษณะของความรู้ความสามารถนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าได้มาจากความฟลุกความ หวยรวยเบอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในภพปุตตะนะครับ แต่โชคลาภในที่นี้มันแปลว่าได้ง่ายนะครับ หมายถึงโอกาสนั่นเองนะครับ ทั้งโอกาสทั้งได้ง่ายนั่นแหละนะครับ หมายความว่าเราลงมือลงมือทำก่อนนะ มีจากเสน่ห์จากความเป็นตัวตน เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวตกภพลาภะก็หมายถึงเสน่ห์จากตัวตน ไม่ได้เป็นว่าเสน่ห์จากเอ่อ เออไม่ใช่หมายถึงว่าได้โชคได้ลาภจาก ความฟลุกๆอะไรแบบนี้หรือความเสี่ยงไม่ใช่นะครับ โชคตัวนี้ไม่ได้แปลว่าได้จากความเสี่ยงแต่ได้จากตัวเองนะครับ ต้องโฟกัสให้ถูกด้วยนะครับ แต่เรื่องของหวยเรือเบอร์ก็แล้วแต่ครับ จะเล่นก็ได้ไม่ไม่ได้ว่ากันแต่พยายามเพลาๆหน่อยเนาะ เพราะไม่ได้ตำแหน่งนิจไงแปลว่าซื้อน้อย ซื้อทีละน้อยๆแต่บ่อยครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีถ้าซื้อมากบางทีมันก็ไม่สมหวังนะ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยไม่ได้รับใน คือไม่ได้รองรับในจุดนั้นนะเหมือนกับ เปรียบเทียบง่ายๆว่าฝนตกคือโชคลาภถูกไหมครับ เราเรามีภาชนะที่จะไปรองน้ำฝนเนี่ยนะครับน้อย คือหมายความว่าอาจจะไม่ภาชนะที่ใหญ่นะครับ อ่าอย่างเช่นเราอาจจะมีแค่ตุ่มหนึ่งตุ่มอย่างเงี้ยนะครับเออหรือกระมังหนึ่งกระมังแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราเพิ่มอ่าขอโทษนะครับ เพิ่มศักยภาพของเราเนี่ยด้วยความรู้ความสามารถพัฒนาทักษะทุกอย่างกลายเป็นว่าเราจะมีภาชนะที่ใหญ่ขึ้น เหมือนกับเป็น ขุดสระรอเลยนะครับ หมายความว่าพอหน้าฝนพอฝนตกลงมาเราก็นำเต็มสระเต็มตลิ่งเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าเอ่อเราก็จะได้ โชคลาภที่มากมายกว่าคนอื่นเขานะครับ อยู่ที่ความสามารถและก็การพัฒนาของตัวเอง อยากได้มากก็เพิ่มศักยภาพเข้าไป เรียนรู้ตลอดชีวิตยิ่งดีนะครับ คนราศีมีนเนี่ย แต่โดยเฉพาะปีนี้ต้องเข้มข้นหน่อย เพราะอ่อนกำลังที่สุดในรอบ สิบสอง ปีนั่นเองนะครับ อยากได้โชคได้ลาภ อยากเอาโชคเอาลาภให้เต็มที่เนี่ย ก็ต้องลงทุนในการ ศึกษาค้นคว้าแล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองนั่นเอง ไม่ได้แปลว่าการเรียนรู้ใน มหาวิทยาลัยหรือตำรับตำรานะครับ แต่มันหมายถึง ประสบการณ์นะครับ ต้องหาประสบการณ์เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ได้มาจากการจัดการและความสามารถด้วย หมายความว่า เราต้องรู้จักทำอะไรด้วยกันคาดคะเนแล้วจัดการกับมัน มันแปลว่าการวางแผนนะครับ การวางแผนเตรียมรับนะ เหมือนกับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ว่า หาภาชนะมารองน้ำฝน หมายถึงว่าเราต้องเตรียมก่อนเวลานะครับ เราต้องมีอยู่แล้วในตัว ต้องมีของในตัว ถ้าเราไม่มีของในตัวเนี่ย มันก็จะสายไป มันจะเสียเวลา และโชคลาภก็จะไม่เต็มที่ อย่าลืมนะครับว่าดาวประจำตัวจะมีการโคจรย้ายราศีเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เขาเรียกว่าเสิร์ชในทางโหราศาสตร์เนี่ย เข้าสู่ราศีกุมในช่วงปลาย เดือนมีนาคมนะครับ คำพยากรณ์จะมาเดือนหน้านะครับ ก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับ เข้าภพวินาศนะ ไม่ได้แปลว่าดีนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ระมัดระวัง มันเหมือนเป็นช่องโหว่ครับ เออ ช่องโหว่ในช่วงนั้นอ่ะ คือจะติดขัดในเชิงเรื่องของโชคลาภนะ แต่ดาวประจำตัวจะเข้มแข็งขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์ในตอนนั้น แล้วก็จะถอยหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ ในราศีมังกรอย่างถาวรทีเนี้ยนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเนาะ ทีนี้ เรามาดูนะครับ การโคจร ดาวดวงอื่นบ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ดาวอาทิตย์นะครับ เริ่มต้นดาวดวงแรกจะมีการโคจรย้ายราศี ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนวาเลนไทน์นี่แหละนะครับ เข้าสู่ราศีกุมเนี่ยตำแหน่งประนะครับ ประหมายถึงความไม่เสถียรไม่มั่นคง กระท่อนกระแท่นเนาะ จะมาช่วงกลางกุมภาจนถึงกลางเดือนมีนาของทุกปีนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นประหมายถึงอย่าโดดเด่น นะครับ เพราะยิ่งอยู่ภพวินาศด้วย แต่โชคดีที่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ในพื้นดวงชะตานะ ส่วนมากนะครับ ไม่ใช่ทุกคน ทีนี้ เมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่วินาศหมายความว่าอย่าโดดเด่น อย่าเข้าสังคมให้มากนะครับ พยายามอยู่อย่างสันโดษให้มากที่สุด ทนเอาหนึ่งเดือนนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น คือหมายความว่ามันบิดเบนกับความเกิดเพศภัยได้ง่าย เพราะเนื่องจากว่าดาวที่สถิตในเรือนราหูหมายถึงการบังกันของดวงดาว ส่งกระแสสัมพันธ์เบียนกับดาวราหูที่อยู่ในราศีพฤษภเป็นเกณฑ์กันนะครับ หมายความว่าเบียดเบียนให้เกิดความขัดข้อง เบียดเบียนให้เกิดความเสื่อมเสีย โดยเฉพาะเรื่องของชื่อเสียงและเครดิต ถ้าเรื่องของ ภาพลักษณ์หมายถึง ชื่อเสียง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแปลว่าเครดิตนะครับ จะสูญเสียง่ายๆ หมายความว่า และวินาศเนี่ยมันหมายถึงการ สิ่งเสียหายหมายถึงจบสิ้นไปเลยนะ หมายความว่าบางทีเนี่ยชื่อเสียงป่นปี้เลยนะครับ เออ หมายถึงว่า อย่างนี้นะครับ มัน มัน มันมินเมความ ความร้ายกาจตรงที่ว่า ดาวราหูเนี่ยภพสหัชชะนะครับ มาจากภพวินาศ วินาศสหัชชะแล้วสลับเกษตรกันกับดาวศุกร์ เดี๋ยวจะพูดในดวงที่สองในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ค่อนปลายเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์เสริฐด้วย มันจะสลับเกษตรกันดีขึ้นในภายหลัง แต่จะต้องเสียก่อน หมายความว่า วินาศอยู่ในสังคมแปลว่าภัยจากสังคมที่ลับๆนะครับมันจะเกิดความ หมายถึงว่าจะมีคนแทรกซึมเกี่ยวกับเรื่องของเราอยู่ในที่แจ้งเพราะว่า คนที่ทำอะไรไม่ชัดเจนอยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาจะทำร้ายเราได้ง่ายนะครับเพราะอยู่ในภพสังคมมีปัญหาอยู่แล้วนะครับรออยู่แล้วพอดาวอาทิตย์มากระตุ้นนะครับในช่วงกลางเดือนกุมภาเนี่ยสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยเข้าภพวินาศปุ๊บหมายถึงว่าเพศภัยจะมาถึงตัวได้ง่ายนะครับแล้ว พอเราเปิดเผยตัวตนหรือเป็นลักษณะของการที่เข้าหาคนในสังคมแล้วมีความโดดเด่นเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยสุดคืออิจฉาริษยาหมั่นไส้นินทาว่าร้าย ในเบื้องหลัง แต่ข้อเสียสูงสุดหมายถึงการสูญเสียเครดิตหมายถึงการเงินชื่อเสียงหมายถึงความเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะครับและภพวินาศไม่ธรรมดานะหมายถึงจบสิ้นไปเลยนะครับหมายความว่า สูญเสีย เครดิตหมายถึงอาจเกิดล้มละลายได้อันนี้คือแรงสุดนะแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเกิดนะครับแต่หมายความว่ามันมีเกณฑ์อยู่ถ้าเผื่อใครที่ อาจจะมี คู่ศัตรูแบบฉกาจฉกรรจ์เลยนะครับอันนี้ต้องไปดูในดวงชะตาของตนเองนะครับถ้ามันเล็งกับไอ้คู่ดาวปัตตนิเนี่ยแล้วมันร้ายส่งกระแสสำคัญเบียนเบียนแล้วก็ร้ายเนี่ยนะครับอาจเกิดขั้นสูงสุดคือล้มละลายนะครับเรื่องของสูญเสียเรื่องของเครดิตแต่ไม่ใช่ทุกคนบอกเลยไม่ใช่ทุกคนแล้วก็มีสิทธิ์น้อยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าตกจากเก้าอี้ เดินโค่นล้มตำแหน่งการ ทำอะไร หักหลังทรยศนะครับอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้อันเนี้ยง่ายมากแล้วก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะครับไอ้โค่นล้มตำแหน่งการทำอะไรสกัดดาวรุ่งนะนะครับเออมันหมายถึงการสกัดดาวรุ่งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ โดนอถอดถอนออกจากตำแหน่งนะครับการปลดออกจากตำแหน่งการ ล้มเก้าอี้อะไรพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วก็รวมถึง นินทาว่าร้ายอะไรแบบเนี้ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงก็จะป่นปี้ได้ง่ายนะครับครับเป็นว่า หลุดออกจากสถานะนั้นได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับมากุมเกิดคู่สมพลในภพวินาศมันหมายถึง ข้อดีหรือวิธีการแก้ก็มีอยู่นะแต่ว่าก็ระวังเรื่องของความไม่ประมาทและก็ไม่ร้อนแรงเร็วนะครับเพราะดาวพุธอยู่ในตำแหน่ง ลาภะเนี่ยยังถือว่าให้คุณอยู่หมายความว่าถ้ามีสติทุกอย่างจะอยู่ในความควบคุมนะครับและดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะเนี่ยหมายถึงการจัดการหมายถึงถ้าควบคุมดูแลกำกับโดยมีสติทุกอย่างแก้ได้หมดทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างที่พยากรณ์ไปเมื่อสักครู่นี้ดังนั้นเนี่ยคำพยากรณ์จะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ตัวคุณนะครับการเสพคำพยากรณ์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าดวงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นคำพยากรณ์จะหมายถึงมันไม่แม่นได้สูงมากนะครับเพราะว่าตัวเรารู้แล้วนี่เราแก้ก็กลายเป็นว่าเราจะไม่เข้าดวงชะตานั้นกลายเป็นว่าคำพยากรณ์อาจจะไม่แม่นก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการทายไม่ได้แปลว่าแม่นไม่แม่นหรอกแต่มันอยู่ที่ว่า ใครที่ให้รายละเอียดและการแก้ไขได้มากกว่ากันนะครับรู้ไว้แล้วแก้เนี่ยดังนั้นคำพยากรณ์ก็จะ แตกต่างกันออกไปนะครับก็จะมีคนทั้งแม่นและไม่แม่นก็เป็นเรื่องปกติมากมายนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนอย่าไปเสพคำพยากรณ์ว่าคนนั้นแม่นไม่แม่น แม่นไม่แม่นมัน มันโอเคผมเข้าใจเพราะว่ามันเป็นสถิติหนึ่งว่าคนคนนี้ หรือนักพยากรณ์คนนี้มันโอเคไหมถูกไหมครับแต่ ที่สำคัญกว่านั้นคือการแก้ไขครับอืมเพราะว่าคนที่เข้ามาดูส่วนตัวกับผมเนี่ยไม่ได้ต้องการความแม่นนะครับแต่เขาต้องการคำอธิบายหรือต้องการความเป็นเหตุเป็นผลในการแก้ไขว่าจะทำอย่างไรนะครับความแม่นไม่แม่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งเออก็มีประเภทนี้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะช่องชนะของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีคนที่ อ่า เขาเรียกว่า ต้องการเหตุผลน่ะอืมเข้ามาเพื่อความเหตุผลอะไรแบบนี้นะครับก็เออ เวลาเวลาดูดวงส่วนตัวก็เลยกลายเป็นว่าไม่ไม่ปวดหัวมากไม่ซีเรียสเหมือนกับบางคนที่เอาแบบกระแสแบบว่าเข้ามาโดยการที่แบบว่าแม่นไม่แม่นอย่างเดียวมันก็กลายเป็นว่าน่าปวดหัวเหมือนกันอืมนะครับแต่ส่วนมากมาด้วยเหตุผลก็ดีถือว่าตัวเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับก็พูดจากันรู้เรื่องแล้วง่ายด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้เรามาดู ดาว ศุกร์ดวงที่สองเป็นเดือนแห่งความรักเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และพูดไม่พูดถึงไม่ได้คือความรักนะครับความรักเนี่ยนะครับเข้าสู่ภพวินาศเนาะก็ระวังนะครับ ในลักษณะที่เบียดกับดาวราหูเหมือนกันหมายถึง การที่ทำอะไรด้วยความตัดสินใจรีบร้อนด่วนได้นะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับเสิร์ชหมายถึงรักง่ายในเร็วและดาวราหูกับดาวอังคารเนี่ยนะครับจะกุมกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งประและราชาโชคของดาวอังคารนะครับ หมายถึงว่ามันดีต่อใจไอ้อังคารราหูเนี่ยสถิตราศีพฤษภเป็นธาตุดินนะครับแต่ว่าตัวเขาเป็นธาตุลมอยู่ผิดที่เขาเรียกว่าลมเป็นพิษนะครับหมายถึงการก่อเพศภัยเกิดขึ้นได้ง่ายโดยภพสังคมโอ้คนราศีมีนเนี่ยต้องระวังเรื่องของความรักและการเงินและชื่อเสียงมากๆเลยนะครับเป็นจุดเปราะบางในเดือนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าแค่เดือนเดียวไม่ต้องซีเรียสไม่ต้อง อ่าอย่าเพิ่งดราม่านะครับเราแค่อยู่อย่างสงบสันโดษให้มากที่สุดอย่าเพิ่งไปกระตกกระตากกับช่วงของวาเลนไทน์มากจนเกินไปเพราะมันไม่ใช่โอกาสที่ดีของเราเลยนะครับถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยต้องระแวงไว้ก่อนเลยว่า เราจะคบได้อย่างทนถาวรหรือเปล่าเขาเข้ามาจะดกเออจะหลอกเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีคำว่ารักง่ายในเร็วอยู่แล้วนะครับและสองเหตุผลที่ การลุ่มหลงอะครับ คือในทางวัยรุ่นสมัยนี้เขาเรียกว่างานดี อังคารราหูหมายถึงงานดีเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคประเนี่ยหมายถึงแพ้ แพ้คนงานดีเนี่ยแหละนะครับกลายเป็นว่า เออเมื่องานดีก็อยากได้ก็ต้องเอาถูกไหมครับกลายเป็นว่า รีบร้อนด่วนได้ในการตัดสินใจก็กลายเป็นว่ามีการคบหามีการ เริ่มความสัมพันธ์มีการปฏิสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วกลายเป็นว่าปัญหาจะตามมาในภายหลัง ต้องระงับไว้ก่อนนะครับพยายามตั้งสติให้ดีคบกันอย่างยาวๆแล้วคือเป็นปีอะแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่ามันมีคำว่ารักง่ายหน่ายเร็วอยู่แล้วนะครับก็ระวังตรงจุดนี้เพราะการเข้ามาในครั้งนี้มันอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นเกณฑ์กับดาวราหูและดาวอังคารอาทิตย์กับอังคารเนี่ยคู่แตกหักดาวศุกร์กับราหูเนี่ยคู่ ช้ำเงินช้ำรักนะครับหมายความว่าการเงินหนี้สินการความรักก็มือที่สามหมายความว่า คนที่เราเจอกับเขาเนี่ยปะกันแล้วถูกใจงานดีเนี่ยนะครับดีต่อใจมากๆเลยอยากได้เนี่ยกลายเป็นว่าบางทีมันจะเป็นพิษในบางในภายหลังได้มันหมายความว่าเราเนี่ยนะครับ คว้าเอาด้วยความที่รีบร้อนเกินไปก็กลายเป็นว่าอยู่ได้ไม่ทนไม่นานก็หรืออาจจะมีรักซ้อนเข้ามาโดยไม่รู้ตัวหมายความว่าเราเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวเพราะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์มาก่อนแล้วเพราะอย่าลืมว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยมีทั้งคนเลิกและคนรักกันเป็นเรื่อง แปลกมากมีการเลิกกันในในวันวาเลนไทน์เพราะอะไรเลิกกันเพราะจะคบคนใหม่ไงก็กลายเป็นว่า แต่ถ้าเขาไม่เลิกล่ะก็กลายเป็นว่ามือที่สามเข้ามาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเรากินน้ำใต้ศอกโดยไม่รู้ตัวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีการปิดบังความรักนะครับในครั้งนี้เพราะอย่าลืมว่าหนึ่งละศุกร์ในเรือนราหู หมายความว่าการปิดบังเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ ศุกร์ราหูยังหมายถึงการช้ำรักด้วยก็หมายความว่ามันอยู่ไม่ทนไม่ยาวไม่ยืดกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยจะพบกับความผิดหวังในภายหลังถ้ารีบร้อนด่วนได้เกินไปดังนั้นเนี่ยนะครับ ดาวพุธอยู่ในภพ ลาภะเนี่ยยังช่วยได้อยู่หมายถึงการมีสติแล้วเราจะกลั่นกรองแล้วก็ตรวจสอบริรอบได้ดีและดาวเสาร์หมายถึงความมีระเบียบแบบแผนที่หมายความว่ามั่นคงช้าๆได้พาสองเล่มงามค่อนอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะเกิดความคบกันอย่างยั่งยืนถาวรนะครับอะไรประมาณนี้ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการดาวประจำตัวตัวเองตกในภพลาภะยังถือว่ามีตัวช่วยอยู่สามดวงเลยทีเดียวนะครับกลุ่มกันเนี่ยหมายความว่า อ่าแต่เกิดการขัดแย้งนะครับในตัวตนอยู่เหมือนกันนะก็ระวังนะครับมันเหมือนกับแบบ เคยดูการ์ตูนไหมที่มันจะมี อ่านางฟ้ากับซาตาน อยู่คนละฝั่งแล้วแบบว่าพยายามพูดหลอกล่อเราอะให้คนนึงก็บอกให้ทำแต่ความดีนะอย่าทำความชั่วนะอีกคนนึงก็บอกว่าเอาเลยมันดีต่อใจนานๆมาทีนู่นนี่นั่นหลอกล่อสารพัดนะครับให้เราเนี่ยตกหลุมพรางอะไรแบบนี้ดังนั้นเราอาจจะเลือกไปในทางมารมากกว่าทางดีเพราะอย่าลืมว่าคุณเกิดมาด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเด่นนะครับแต่ตรงนี้มันด้อยก็แปลว่าการเลือกครั้งนี้อาจจะผิดพลาดได้นะครับสูงมากก็ระวังตรงจุดนี้ยังไงก็ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามนั้นแหละนะครับอย่าลืมกฎแห่งความ เป็นจริงตรงนี้สัจธรรมแห่งความจริงตรงนี้ด้วยนะครับยังไงในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละจะเป็นคนทำให้ว่าดีหรือร้ายนะครับอย่าลืมว่าโทษใครไม่ได้โทษตัวเองนะเพราะตัวเราเป็นคนเลือกเองทำเองไม่มีใครจับมือคุณทำนะครับการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราเป็นคนเราเลือกเองเนาะ อ่ายังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้านะครับสู้ๆยินดีด้วยกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ยให้คุณกับดวงนะครับไม่ได้ให้โชคร้ายสองปีครึ่งจากนี้ไปนะครับกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ